ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยเจอปัญหาเดิมๆ วนกลับมาแก้ไม่หายบ้างไหมคะ หรือแบบว่าเข้าประชุมแล้วหาข้อสรุปไม่ได้สักที วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเครื่องมือแก้ปัญหาที่น่าสนใจมากๆ ที่ผู้นำเก่งๆ เขาใช้กันนะคะ มาจากเนื้อหาที่เราได้รวบรวมมา เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจรากเหง้าจริง ๆ ของปัญหา ไม่ใช่แค่หาว่าใครผิดใครถูก เตรียมพบกับ ห้า เครื่องมือสำคัญกันค่ะ
ครับผม จริง ๆ การแก้ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ทักษะเสริมนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นหัวใจของการนำทีมเลย การที่เราเข้าใจว่ากำลังเจอปัญหาแบบไหน แล้วมีเครื่องมือที่ใช่เนี่ย มันช่วยสร้างความมั่นใจให้ทีมได้เยอะเลยครับ แล้วก็จะนำไปสู่ทางออกที่เอ่อที่มันยั่งยืนจริง ๆ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เครื่องมือแรกเลยดีไหมคะ ที่ดูเหมือนจะง่ายๆนะ แต่เอ่อได้ยินว่าทรงพลังมาก five Whys หรือถามทำไม ห้า ครั้ง หลักการก็คือเริ่มจากปัญหาที่เราเห็นตรงหน้า แล้วก็ถามทำไมลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อย่างน้อยสัก ห้า ชั้น เพื่อหาต้นตอจริง
ใช่ครับ อย่างในตัวอย่างที่ว่าพนักงานใหม่อยู่แป๊บเดียวก็ลาออกทำไม ก็อาจจะตอบว่าเอ่อไม่มั่นใจ
ๆ ค่ะทำไมถึงไม่มั่นใจ
เพราะไม่มีคนช่วยเตรียมความพร้อม
อืม แล้วทำไมไม่มีคนช่วยล่ะคะ
ทีมอาจจะคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ตัวเองไงครับ
อ้าวทำไมคิดแบบนั้นล่ะ
เพราะไม่มีใครบอก ไม่มีใครมอบหมายนะครับ ว่าใครต้องทำ
อ๋อ แล้วทำไมไม่มีใครบอกหรือมอบหมายล่ะคะ
นั่นแหละครับ พอถามไปถึงชั้นที่ ห้า อาจจะเจอว่า อ๋อ เพราะจริง ๆ แล้วบริษัทไม่มีแผน onboarding ที่ชัดเจนเลย นี่คือรากจริง
โห ชัดเลยค่ะ แต่การถามนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ ต้องถามด้วยใจที่เปิดกว้างจริง ๆ ไม่ใช่ถามเพื่อชี้นำหรือจับผิด
แล้วต้องใช้ อี คิว สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่งั้นคนถูกถามอาจจะรู้สึกเหมือนโดนสอบสวนได้
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งเรื่องการเข้าใจสถานการณ์เนี่ย มันก็นำเราไปสู่เครื่องมือตัวที่ สอง ได้เลย คือ Cynefin Framework ตัวนี้มันช่วยให้เราเอ่อแยกแยะประเภทปัญหาได้ดีขึ้นครับ เขาแบ่งเป็น สี่ แบบหลัก
สี่ แบบมีอะไรบ้างคะ
ๆ ก็จะมีซับซ้อน complex อันนี้คือแบบที่เราต้องลองผิดลองถูก ค่อยๆ เรียนรู้ไปครับ ยุ่งยาก อันนี้คือมีคำตอบแหละ แค่ต้องหาผู้เชี่ยวชาญหรือวิเคราะห์ให้เจอ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีวุ่นวาย อันนี้คือต้องดับไฟเฉพาะหน้าก่อนเลย สถานการณ์มันปั่นป่วน และสุดท้ายคือ ชัดเจนครับ อันนี้คือมีกระบวนการ มีวิธีแก้เดิมๆที่ใช้ได้อยู่แล้ว
การแบ่งแบบนี้มันช่วยยังไงคะในทางปฏิบัติจริง ๆ เพราะบางทีปัญหามันก็ดูเอ่อปนๆกันไปหมด
คำถามดีครับ จุดสำคัญคือการรู้ว่าปัญหาแต่ละแบบเนี่ยมันต้องการวิธีแก้ที่ต่างกัน ถ้าปัญหาเป็นแบบ complex ที่มันคาดเดาไม่ได้เลย แต่เราดันไปใช้ขั้นตอนเป๊ะๆแบบที่ใช้กับปัญหา clear อันนี้ก็อาจจะหลงทางได้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว
การแยกได้มันช่วยให้เราไม่เสียเวลา ไม่ไปผิดทางครับ อย่างปัญหา complicated ก็อาจจะเหมือนซ่อมเครื่องจักรที่มันซับซ้อนนะครับ คือมันยากนะ แต่มีคู่มือ มีช่างผู้เชี่ยวชาญช่วยได้ แต่ถ้าเป็น complex เนี่ย มันอาจจะเหมือนรับมือกับตลาดหุ้นที่ผันผวน ไม่มีคู่มือตายตัว ต้องปรับตัวตลอดเวลา การเข้าใจตรงนี้แหละครับ ที่ช่วยให้เลือกวิธีลงมือได้ถูก
เข้าใจเลยค่ะ พอเรารู้ประเภทปัญหาแล้ว ถ้าเกิดเจอปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ เราติดกับดักความคิดเดิมๆ หรือเปล่า มีเครื่องมือไหนช่วยได้อีกไหมคะ
มีครับ อันเนี้ยผมว่าน่าสนใจมาก First Principles Thinking หรือการคิดแบบเอ่อแบบนักวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรเลยก็ได้ครับ
คิดแบบนักวิทยาศาสตร์ ยังไงคะ
คือการย้อนกลับไปหาแก่นแท้พื้นฐานจริง ๆ เลยครับ ไม่ใช่แค่ปรับปรุงจากของเดิมนะ แต่เราตั้งคำถามกับทุกข้อสมมติฐานที่เรามีเลย แยกส่วนประกอบปัญหาออกมา แล้วลองสร้างวิธีแก้ขึ้นมาใหม่จากศูนย์ จากหลักการพื้นฐานจริง
โห ฟังดูท้าทายความคิดเดิมๆ มากเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มันเหมาะมากกับปัญหาประเภท complex ที่เราคุยกันเมื่อกี้ หรือเวลาที่เราสงสัยว่า เอ๊ะวิธีเดิมๆที่ทำกันมาเนี่ย มันดีที่สุดแล้วจริงเหรอ อาจจะไม่ต้องใช้กับทุกเรื่องนะครับ แต่สำหรับโจทย์ยากๆ หรือการสร้างนวัตกรรมเนี่ย วิธีคิดแบบนี้สำคัญมาก
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเป็นปัญหาที่มันดูเหมือนจะมีกระบวนการเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะๆล่ะคะ มีเครื่องมือที่เน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมคะ
มีครับ ตัวที่ สี่ คือ ดี เอ็ม เอ ไอ ซี อันนี้มาจากเอ่อแนวคิด Six Sigma เลย เน้นใช้ข้อมูลมาก
ดี เอ็ม เอ ไอ ซี ย่อมาจากอะไรนะคะ
ๆ มาจาก ห้า ขั้นตอนครับ D คือ define กำหนดปัญหาให้ชัดๆ M คือ measure วัดผลปัจจุบัน เก็บข้อมูลก่อน A คือ analyze วิเคราะห์ข้อมูลหาสาเหตุ I คือ improve พัฒนาทดลองทางแก้ไข และ C สุดท้ายคือ control ควบคุมให้การปรับปรุงนั้นมันอยู่ได้นานๆ ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ มีขั้นตอนชัดเจนเลย
ใช่ครับ อย่างเรื่อง onboarding พนักงานใหม่ ถ้าเราใช้ ดี เอ็ม เอ ไอ ซี ก็อาจจะเริ่มจาก define ว่าปัญหาคือพนักงานใหม่ปรับตัวช้า แล้วก็ measure ว่าช้าแค่ไหน วัดเป็นเวลาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
Analyze อาจจะคบมาเอาเพราะไม่มีคู่มือ ไม่มีระบบพี่เลี้ยง ก็ไป improve ด้วยการสร้างคู่มือสร้างระบบพี่เลี้ยงขึ้นมา แล้วก็ control คือคอยติดตามผลดูว่า เออพนักงานใหม่ปรับตัวเร็วขึ้นจริงไหม ต้องปรับอะไรอีกหรือเปล่า มันเป็นระบบดีครับ
เห็นภาพเลยค่ะ เหมาะกับปัญหาเชิงกระบวนการจริง ๆ แล้วถ้าปัญหาที่เราเจอ มันไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการแต่เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับความรู้สึกหรือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆล่ะคะ เครื่องมือไหนจะเหมาะกว่า
นั่นเป็นโจทย์ที่เหมาะกับเครื่องมือสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ คือ Design Thinking
Design Thinking อันนี้เคยได้ยินบ่อยค่ะ
ครับ หัวใจของมันเลยคือการเอาคนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ เริ่มจากขั้นตอนแรกที่สำคัญมากคือ empathize
Empathize คือการเข้าใจความรู้สึก
ใช่ครับ คือการทำความเข้าใจความรู้สึก ความต้องการ ปัญหาหรือประสบการณ์ของคนที่เกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับที่ต้องใช้ อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์สูงมาก
อืม จริงค่ะ
พอเราเข้าใจเขาแล้ว ค่อยไป define ปัญหาให้ชัดเจนจากมุมมองของเขา จากนั้นก็ ideate ระดมสมองหาไอเดียแปลกใหม่ แล้วก็สร้าง prototype หรือต้นแบบง่ายๆ เร็วๆ ขึ้นมา แล้วก็เอาไป test หรือทดสอบกับผู้ใช้จริงเลย เพื่อเรียนรู้และก็ปรับปรุง
ฟังดูเป็นกระบวนการที่วนลูปได้นะคะ
ใช่ครับ มันวนไปวนมาได้ เพื่อให้ได้ทางแก้ที่ตอบโจทย์คนจริง ๆ เหมาะมากกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการ หรือแม้แต่ปรับปรุงประสบการณ์ภายในองค์กรเอง
ชัดเจนเลยค่ะวันนี้ เหมือนว่าทั้ง ห้า เครื่องมือเนี่ยก็มีจุดเด่น จุดที่เหมาะจะใช้ต่างกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ ห้า Why ที่ขุดหารากเหง้า
ครับผม
Cynefin ที่ช่วยเข้าใจธรรมชาติปัญหา
ครับ
First Principle ที่ท้าทายให้คิดนอกกรอบ
ครับ
ดี เอ็ม อี ซี ที่เน้นข้อมูลกับกระบวนการ
ใช่ครับ
แล้วก็ Design Thinking ที่เน้นความเข้าใจคนเป็นหลัก สิ่งสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่การรู้จักเครื่องมือเยอะ ๆ นะคะ แต่จะเป็นการเลือกใช้ให้ถูกกับสถานการณ์ และการสร้างวัฒนธรรมในทีมที่พร้อมจะเรียนรู้และแก้ปัญหาด้วยกัน
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การมีเครื่องมือเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การเอาไปใช้ให้เกิดผลจริงในทีมเนี่ย มันต้องอาศัยอย่างอื่นด้วย ซึ่งผมก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้คุณผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากกรอบความคิดและเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ อะไรคือทัศนคติสำคัญที่สุดแค่เพียงอย่างเดียว ที่จะเปลี่ยนคนจากแค่คนที่เผชิญปัญหา ไปสู่การเป็นผู้แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในทีม ลองไปขบคิดกันดูนะครับ